พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่แหละท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราเคยเป็นบริษัทของพระเวสสันดร ต้องมารับฝ่าพระบาทไป องอาจกล้าหาญในชาญชัยในสนามยุทธวิธี สร้างความดีมาหลายชาติแล้ว มีละสามหมื่นปีคือพระเวสสันดรบทจรอยู่ป่าหิมพานต์ มักกะลีผลอายุสามหมื่นปีแล้ว เหตุใดเล่าจึงเป็นมักกะลีผล ล้อมใจถึงจักรินเทวราช ทศพิธราชธรรม โดยที่บุษดีได้ขอพรจากพระอินทร์ไว้ ว่าจะได้รับพรอย่าลืมผู้ปฏิบัติธรรมโปรดคิด พรต่อพรบาปต่อบาปบุญต่อบุญ วิปัสสีสัมมาสัมพุทธะ อย่าลืมบุษดีขอพรจุลแก่นจันทร์ราคาไม่กี่สตางค์แต่เป็นคุณค่าของพระมหากษัตริย์คุณค่าแปลว่าความดีทุกคนไม่รู้จักความดีของตน คิดว่าเงินทองมากมายก่ายกองก็เป็นคุณค่าของชีวิตหาดีไม่ได้ จุลแก่นจันทร์เป็นของพระมหากษัตริย์ ราคาก็ไม่แพง แต่เป็นคุณสมบัติของพระมหากษัตริย์ที่รู้จักใช้ แต่คนถอย ยังคล่องอยู่รู้ใช้ไม่ได้ ขอฝากไว้ไปซื้อน้ำอบขวดแล้วต้องสามพันสี่พันมันก็หอมไม่จริง แต่จุลแก่นจันทร์จันนอกจันไหนจันแดงจันเขียวจันขาวจันหอมจันขนา ขอฝากท่านไว้ไปพิจารณาด้วยปัญญาด้วยเถิดแต่จะประเสริฐในอนาคต
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง